โอ้ยโอ้ย โอ้ไม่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  ไม่ว้า กดอีเหรออีอีอีทีมันทีมันเอาไปเอาเอาอย่าเข้ามาไอ้ก็บอกว่าใช้ด็อกเตอร์ไม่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 โอ้บ้า ไปผมฆ่ามันไม่ได้ไอ้บ้าเนี่ยฉันเป็นพ่อไอ้รู้ไหมจะเป็นพ่อไอ้ฉันต่อยแกแกไม่ยอมตายฉันไม่ยอมโอ้โห ไอ้ไอ้ รอไม่ต้อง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 นี่ขนาดผมรู้ว่ามันจะออกมาผมยังตกใจแล้วผมก็กดคิวรัวแล้วผมก็เติมเลือดซะเต็มเลยโอ้ไม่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 ไหวไม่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 วันเขาสดใสอันละลาชุดล็อกดาวชุดล็อกดาวชุดล็อกดาว yes โอ้ ไม่สวยงามกระทืบนั่นนั่นเป็นกล่องของนายเหรอฉันไม่ได้ตั้งใจจะกระทืบกล่องของนายไอ้ยังบ้าโอ้โหแม่เจ้าว้า อยู่เฉยนายอยู่เฉยก่อนอยู่เฉยอยู่เฉยบอกแล้วว่าอย่ามาซ่ากับวิศวกรอ๋อแม่เจ้าเข้ามาเพื่อนเข้ามาเพื่อนกดปุ่มไหนโอ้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  ว้าวแม่เจ้าจะเข้าไปเก็บของอ่ะว่าลาลา ไปพี่จะทำอะไรพี่จะว้าววูวู ไม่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 อย่าระเบิดตรงนี้อย่าระเบิดตรงนี้ฉันบอกว่าอย่ามาระเบิดตรงนี้เป็นไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้อ๋อ ไอ้แซกตายแล้วไอ้แซกตายโอ้ วิ่งวิ่งไอ้แซกวิ่ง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 ไอ้แซกมันได้ได้ได้ว้าวหยิบไปเลย ผมเพิ่งรู้ว่าไอแซคเป็นแวมไพร์ไม่มีเงาในกระจกอู้พุ่งเข้าไปไอแซคนายต้องทำได้นายต้องทำได้ไอแซคพุ่งไปเลย มาเลยเลยว้าวว้าวเว้ยแก กระทืบกองวัดวัดวัดว้าว ผมมีปืนใหม่แล้วนะจะบอกให้ โอ้ย โอ้ยโอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้พวกบ้าเอ้ย เจ๊เจ๊บ้าบ้าจะชากันได้ไงบ้าดังนี้ดังนี้ดัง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 อย่างนี้ สิบ้าเย้ สำเร็จแล้วท่านผู้ชมวิ่งก่อนได้เปรียบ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 ว่าแต่ว่าฉันจะรอแกอยู่ตรงนี้แหละนั่นก็ไม่ขำเหมือนกันเลยพวกเงาไหนเมื่อมันกดเครื่องในเลยลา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 โอ้แต่ว่า ว่าแต่ว่าว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ โอเคนี่ไม่ตลกแล้วนี่ไม่ตลกแล้วมันน่ากลัวเกินไปแล้วฮ่าฮ่าฮ่าแต่ว่าโอ้ยยยยกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วผมรู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอ่ะสวัสดีเพื่อนฉันรู้ว่ามีอะไรออกมาเอาเลยเพื่อน โอ้ นั่นตัวหน้าเกลียดออกไป โอ้ลงแล้วไอ้จ้าอีเด็กผีอีกแล้ว นางเด็กชั่ว เห็นความสมมาตรไหมครับเป็นช่างสวยงามเหลือเกินเข้าถึงอายตนะภายในเหลือเกินจริงๆเป็นการตกแต่งที่สวยงามมากดูการเล่นโทนสีครับผมสังเกตไหมครับว่าเป็นการใช้ ปืนลายไก่ของฉันยิงไปที่แสกหน้าแล้วเธอก็จะรู้สึกว่าเจ็บนิดนึงได้ละเอาอะไรพวกยิงมันเลย ชิบหาย ตัวใหญ่ก่อนตอนแมรี่แมรี่จะตัวนี้ไม่ไม่ทำเลยมองแต่จะไปกองเลยต้องวิ่งเลยต้องวิ่งเลยต้องวิ่งต้องวิ่งแล้วไอ้กูจะกูจะหนีเสือจากจระเข้ไปถึงไหนวะเนี่ย ล่องลอยออกไปใน ยา Secret Rifle X one Stubby Rifle with precious กูซูมได้แค่นี้เหรอ เรียกว่าซูมเหรอ โอ้ยไม่เรียกว่าซูมหรอกอันนี้เขาเรียกว่าแกโอ้ลาลาฟินนั่นเลย โอ้ดูแม่หนูน้อยนั่นสิน่ารักจังเลยดูฮัลโหล ฮัลโหลเด็กไอเด็กผีอีกแล้วไอ้บ้าเออนี่อ้าปากค้างนี่เมื่อยกรามบ้างไหมเธอฮะแทง เอออ้าว เวน What are you guys talking about? I have no idea. I just try to follow my เซฟฉันประทับใจคือเซฟมากมันร้อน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  โอ้มันระเบิดเลยเว้ย ไอ้แซคไอ้ดีนายถ้านายพลาดนายจะกลายเป็นแบบไอ้ศพเมื่อกี้มันแน่อร่อยมากรสชีส Damn you, damn you, damn you, son of the matter. ดูนี่สิดูหัวผมสิดูหัวไอ้แซคสิว้าวว่าทำไมทำไมนี่แกมีสองตัวแล้วเนี่ยไอ้แซคโอ้ my god ถังผมหายวิ่งไปวิ่งเป็นวงกลมให้มันงงวิ่งเป็นวงกลมวิ่ง ไม่ไม่ไม่ แกคิดว่าแกทำไม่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  ตอนนายจะทำอะไรแกคอหักจะฆ่าแกจะฆ่าแกจะฆ่าแกจะเอาลูกตาฉันไปเหรอไม่มีทางจะซ้อนหน้าโง่แกคิดว่าแกคอหักได้ไงฮะที่จังหวัดน้องระยองระยาไม่มียักษ์ใหญ่ให้นายกิน โอ้ยพอนาทีได้ไหมฉันตกใจนะฟาด ไม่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 มีทาง